สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามจากท่านสมาชิก ผมเพิ่งมีเวลามาทำคลิปตอบ และก็ไม่ได้ทำตอบเฉยๆนะครับ ผมก็ปรับปรุงด้วย ก็คือปัญหาของดินเหนียวครับ ดินเหนียวมันเกิดจากอะไรและมีวิธีแก้ไขเร่งด่วนยังไง และวิธีแก้ไขแบบถาวรยังไง ผมจะมาเฉลยให้ฟังในคลิปนี้ ในสิ่งที่ผมทำนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เป็นวิธีการที่ผมทำที่ผมใช้ในสวนนะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูสภาพดินตรงนี้ก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นผืนนาเก่า สภาพดินเนี่ยเป็นดินเหนียว ก็คือเอามาปั้นลูกหนังสติ๊กได้เลย สภาพดินเหนียวเนี่ยปัญหาก็คือมันจะระบายน้ำไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยดีสิ มันระบายน้ำไม่ดีเลย เราปลูกอะไรลงไปเนี่ยบางทีประสบปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านะครับ โดยเฉพาะ พวกพืชอวบน้ำอย่างเช่น กล้วยมะละกอ หรือแม้กระทั่งพวกฟักทองถั่วฝักยาวพวกนี้นะสภาพดินที่ดีที่สุดก็คือสภาพดินที่มีการระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็คือดินร่วนปนทราย ดินมีธาตุอาหารสูง แต่ดินเหนียวเนี่ยมันเป็นดินดั้งเดิมที่อยู่กับผืนดินของเรา ถามว่าธาตุอาหารมันก็พอมีนะครับ ดูจากสภาพดินสีผิวดินเนี่ยมีธาตุอาหารสูง แต่ว่า มันเป็นดินเหนียวครับจุดนี้ แต่ที่ผ่านมาผมก็ปลูกไม้ผล ปลูกอะไรมันก็งามอยู่ เพราะว่าผมมีวิธีแก้ไขแบบเร่งด่วนนะครับ ก็คือ ขุดหลุมปลูกตามปกติครับ ตีวงให้กว้างไว้ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาทรายนะครับ เอาทรายจากสวนนี่แหละ มันมีจุดหนึ่งที่เป็นดินทราย เอาทรายมาใส่ลงไป เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเนี่ยผสมคลุกเคล้าเข้าไปเพื่อเพิ่มธาตุอาหาร เพราะว่าดินทรายเนี่ย บางทีมันก็ขาดธาตุอาหารนะครับ ดินทรายเป็นดินที่มีการระบายน้ำที่ดี เอาดินทรายใส่ลงไป 1 บุ้งกี 1 ถัง เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยมารองพื้นเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มอินทรีย์วัตถุซะหน่อยนะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ปลูกต้นไม้ตามปกติครับ นี่คือวิธีที่ 1ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือ ใช้ถ่านบดครับถ่านที่ทุบละเอียดชิ้นเล็กๆเนี่ยใส่ลงไป แต่หลุมปลูกเนี่ยเราต้องตีวงให้กว้างไว้ เพื่อให้การกระจายตัวของน้ำเนี่ยออกด้านข้างเยอะ ไม่ให้ไปขังบริเวณโคนต้นเวลาเราปลูกต้นไม้นะครับ การใส่ทรายลงไปผสมกับดินเหนียว มันจะช่วยให้มีการระบายน้ำที่ดี โดยเฉพาะบริเวณโคนรากนะครับ ในช่วงปลูกใหม่ อันที่จริงมันก็สามารถปลูกพืชได้เลยนะ แต่ว่าสำหรับท่านที่ซื้อไม้ผลซื้ออะไรมาแพงเนี่ยกลัวว่ามันจะเกิดปัญหารากเน่าโคนเน่า วิธีที่ดีที่สุดในการปลูกพืชบนดินเหนียวก็คือต้องหา วัสดุมารองพื้นคลุกเคล้ากับดินเหนียวเพื่อให้ดินมันกระจายตัวมันเกิดการร่วนซุย นี่คือวิธีแก้เร่งด่วนที่ผมใช้ประจำนะครับ ส่วนวิธีที่ถาวรก็คือ ทั้งแปลงเนี่ยเมื่อก่อนนะครับแปลงนี้เนี่ยผมจะใช้เศษขี้เถ้าถ่านที่เหลือจากเตาเผาถ่านของชาวบ้านเนี่ย ผมซื้อมากระสอบละ5 บาท 6 บาทนี่แหละเอามาเทใส่แบบปูพรมเลยนะครับเสร็จแล้วก็ไถกลบหรือไม่งั้นก็เอาแกลบดำนะครับเอาแกลบดำมาก็เทใส่เยอะเหมือนกันมันจะฝังอยู่ในดินครับพวกวัสดุที่ผ่านการเผาอย่างเช่นเศษถ่านบดพวกนี้เนี่ยมันจะฝังอยู่ในดินตลอดไม่มีการย่อยสลายและที่สำคัญยังเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินของเราได้อีกด้วยนะครับแต่ถ้าจะไปขนทรายมาใส่ทั้งแปลงเลยเนี่ยสมมติว่าพื้นที่ของเราเป็นดินเหนียวเป็นไร่ๆเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันผมแนะนำให้ใช้วิธีรองพื้นหลุมแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงแรกของการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยรากที่กระจายตัวออกมาจากโคนต้นเนี่ยมันยังอ่อนแอนะครับแค่เราตีวงกว้างรองพื้นหลุมด้วยวัสดุที่มันระบายน้ำได้ดีอย่างเช่นทรายเนี่ยมันก็จะกระจายตัวออกไปได้ไวพอมันเริ่มตั้งตัวตั้งต้นได้เนี่ยรากก็จะไชชอนออกไปหาอาหารเองมันก็สามารถปรับสภาพอยู่ได้แม้บนพื้นที่ดินเหนียวนะครับอันนี้คือไม้ผลไม้ยืนต้นแต่ว่าพวกพืชอวบน้ำอย่างเช่นพวกกล้วยมะละกอเนี่ยเราก็ต้องยกคูยกคันนะครับถ้าปลูกบนพื้นที่ดินเหนียวและที่สำคัญก็อย่าลืมหาวัสดุที่มันระบายน้ำได้ดีอย่างเช่นดินทรายนะครับมาใส่อันนี้เป็นวิธีส่วนตัวของผมนะครับบางทีต้นไม้ที่เราซื้อมาแพงเนี่ยจะปลูกที่ทิ้งขว้างก็เสียดายลอง ดูสภาพดินแล้วก็ลองแก้ไขตามวิธีการของผมดูนะครับอันนี้ผมก็ใช้มานานแล้วเป็นวิธีการแก้ไขแบบเร่งด่วนอันที่จริงอย่างที่บอกไปก็ต้องหา พวกเศษถ่านมาใส่ทั้งแปลงแต่ผมทำเกษตรโดยตรงมันได้อยู่กับตรงนี้โดยตรงมันก็เลยพอหาได้แต่สำหรับท่านที่มีงานประจำอยากปลูกต้นไม้ให้มันรอดบนสภาพพื้นที่ที่เป็นดินเหนียวเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับ